สวัสดีเพื่อนนักศึกษาชั้นปทเจ็ดทุกรูปทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่เก้าของการแปลกับ มังคลัตถทีปนี เรามาถึงเก่งที่ ยี่สิบห้า ในมังคลัตถทีปนีข้อที่ เก้าสิบสี่ เป็นเรื่องของ ในมงคล อุเพกตปุญญาตานะครับ เป็นเรื่องของ สิริ ผู้ ย่อมอยู่กับผู้มีบุญ ข้อที่ เก้าสิบสี่ อันนี้เป็น ตั้งแต่ประโยคแรกอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นอภิจจะ แล้วก็แม้เพราะเหตุที่ แม้เพราะเหตุที่ก็เป็นยะตะนะครับ ก็คือ ยสมากตัสมา แต่ประโยคนี้จะมี ข้อแปลกคือว่ามีสองยสมานะครับ ของสองยสมา ผู้มีบุญอันมิได้ทำไว้ก็คือตัว อกตะปุญโญนะครับ เมื่อได้ กิริยาในระหว่าง ย่อมประสบทุกข์ อันนี้เป็นกิริยาคุมภาค แล้วก็ส่วนผู้มีบุญกระทำไว้เป็นอีกตัวหนึ่ง ประโยคเขาตัดแค่นี้นะครับ ประโยคยสมาแรกแล้วก็ ประโยคยสมาหลังก็ตั้งแต่นี้ ผู้ไม่ได้ทำบุญ ย่อมไม่อาจ รับ อันนี้ก็คืออีกประโยคหนึ่ง สองยสมา แต่ว่าตัสมารับ สองประโยคนี้ อันนี้ก็เป็น ยะตะเปิดต้นเก่งที่ ยี่สิบห้า พอเรื่องของบุรุษผู้มีวาสนา อันนี้ก็ เป็นท้องนิทานค่อนข้างจะแต่งแบบ ทำแบบธรรมดา พราหมณ์สี่คนพี่น้องประธานคือพราหมณา subject สี่คนพาตโรสี่คนพี่น้องในกรุงพาราณสี ปัปพชิตวา อิสิปปพชังเป็นกิริยา กิริยาวิเศษณะ สร้าง อยู่วสิงสุคุมภาค พี่ชายใหญ่นะครับเชตภาตาเป็นประธาน บังเกิดเป็นท้าวสักกะ อันนี้แต่งตามลำดับท้องนิทานธรรมดา มีศัพท์เฉพาะก็คือมีศัพท์ ตรงนี้คำว่าสิริเป็นอิทธิลิงนะครับ เวลาสมาสเนี่ยสิริ นี่จะไม่นิยมรักษานะครับ จะคงรูปสิริไว้นะครับ คำว่าสิริ ประโยคต่อมาก็เท้าเธอทราบอันนี้ก็ถึงตามลำดับ อันนี้พระอโถ ความต้องการด้วยอะไรของท่าน มีอยู่ก็อโถเป็นประธานนะครับ ท่านต้องการด้วยอะไร นี่เป็นสำนวนนะครับแต่จริงๆก็คืออโถเป็นประธาน ที่ไฮไลท์ไว้ โรคผอมเหลืองบรรดุราโคบรรดุโรโคนะครับบรรดุโรโคโรคผอมเหลือง ศัพท์เฉพาะ ท่านต้องการด้วยไฟ อันอื่นก็จะแต่งมีพระโต้นะครับวาสีพระสุ กัง พระโต้ศัพท์เฉพาะ ทันเด ในด้าม มีดนะครับวาสีมีด ก็ดีขวานพระพระสุก็ดี ก็เป็นประธาน ชื่อว่า วาสีพระสุโก ด้วยสามารถการ สอดเข้าไปในด้ามนะทันเดในด้าม แล้วก็ ท้าวสักกะเป็นประธาน อันอื่นก็จะ แต่งแบบเดียวกัน ทางช้างอันที่เป็นท้องนิทานก็จะ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเท่าไหร่ ก็มีศัพท์เฉพาะรบกวนนะครับ อุปัต ทูโตนะครับ รบกวน ดาบทนั้น ถูกช้างทั้งหลายรบกวนนะครับ ปัตถุโตรบกวน ท้าวสักกะ แล้วก็ ตรงนี้ ก็มีซ้อน มันก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เป็นท้องนิทานก็ มีศัพท์เนี่ยนะครับหม้อนมส้มททิ กตัง ท้องนิทานไม่มีอะไรที่ ยากเท่าไหร่ตรงนี้ เก่งแรก ถือว่าเป็นท้องนิทานที่ไม่ยากเท่าไหร่ก็ ฝึกเขียนแล้วก็จำศัพท์เอาก็น่าจะ พอเขียนกันได้ครับ จะมีเก่งที่สองเก่งที่ยี่สิบหกเรื่องของพราหมณ์ผู้รักสิริ พราหมณ์ที่จะไปขโมยสิริของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ตรงนี้ตั้งแต่ประโยคแรก ของข้อที่เก้าสิบหก มีตรงนี้นะครับตรงตรงที่ เวลาเขียนก็จะงงๆนิดนึง ตรงที่ว่าวันหนึ่งเอกทิวสังใช่ไหมครับวันหนึ่งเขา คิดว่า ยินเตตวาเปิดเล็กในเข้าไป อนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี้เป็นทุกขโตหุตวาเป็นทุกขตะ แล้วกลับเป็น อิสโรชาโตกลับเป็นอิสระอีก ยันนูนาหังนะครับ ฉไหนหนออาหังอันว่าเรา พึงพึงออกมาจาก คัดชัยยังครับให้ยังเนี่ย พึง รักสิริของเศรษฐีนั้น มาได้อาคัดชัยยัง มันอ่านภาษาไทยแล้วมันจะ แต่ง มันจะแปลกๆหน่อยตรงนี้ต้องต้องกำหนดจำดีๆนะครับ พออ่านภาษาไทยแล้วมัน พอมาแต่งแล้วมันจะแต่งผิด ผมก็แต่งผิดบ่อยอยู่เหมือนกันตรงนี้ แล้วก็มีศัพท์เฉพาะของเพลงที่สองไก่ขาวปอด เปรียบด้วยสังขัด โทตะสัง ขับปฏิภาโคนะครับ เปรียบด้วย สังขัด ไก่ขาวปอดเปรียบด้วยสังขัด สัพพะเสโตนะครับขาวปอด เดี๋ยวกงทองสุวรรณปัญชเรนะครับ กงทองศัพท์เฉพาะ แล้วก็มีเชิงอัดก็พระอาจารย์ก็อธิบายเรื่อง ของการใช้ศัพท์คำว่าอยู่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูในเชิงอัด ในการใช้ศัพท์คำว่าอยู่ต่างๆศัพท์เฉพาะหงอนนะครับ จูรายัง ที่หงอน สิริตั้งอยู่ที่หงอน ตรงนี้พราหมณ์ ได้ไปเรือนเศรษฐี ก็ท่องนิทานเหมือนกันก็แต่ง ตามลำดับ ก็เน้นแต่จำศัพท์นะครับเพลงที่สอง จะมีตรง ตรง นี้ไม่มีที่กินอะไรที่ต้องระวังมาก ตรงนี้เป็นสำนวนนะครับเศรษฐีมีไก่ขาวปอด อัตบิโตอัตถิ อันนี้ก็พระอาจารย์ก็อธิบายไว้ในเชิงอัดนะครับ เพื่อลองไปดูตรง สำนวนนี้ดูนะครับ ตรงทปิโตอัตถิ แล้วก็การ ใช้สตังค์นะครับ ใช้สตังค์ห้าร้อย ตรงนี้ตรง มานพห้าร้อยนะครับ ปกติเราก็จะใช้ ปัญจมานวสตานิใช่ไหมครับ แต่นี้เขาจะแต่ง ในแบบเป็นปัญจมานวสเต ก็ไปกำหนดจำนะครับ จริงความจริงต้องแต่งเป็นปัญจมานวสตานินะครับ ก็เป็นท้องนิทานแล้วก็มีศัพท์เฉพาะเยอะเหมือนกันเรื่องนี้ ก็ต้องไป จำศัพท์แล้วก็ฝึกเขียนกันนะครับ อันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตรงนี้ก็เป็นศัพท์เฉพาะ สิรีเป็น โภคะ โภคานะ มาสโยเป็นที่นอนแห่งโภคะทั้งหลาย แล้วก็ในอรรถกถา ตรงตรงนี้เป็นพุทธพจน์ในเทวตาสังยุต แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นในอรรถกถา อรรถกถาขยายความเทวตาสังยุต ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูเอกสาร ประกอบแล้วก็ฝึกเขียนฝึกแต่งกันนะครับ ที่สองก็ยัง มีตรงนี้ที่จุดสังเกต ที่ไฮไลท์ไว้ พอมาเกณฑ์ที่สามยิ่งตรงนี้ก็ มันจะเป็น เรื่องของพระเจ้า ทุตถคามณีอภัย ก็เป็นท้องนิทาน แต่งตามลำดับไม่ได้มี การเรียงอะไรที่ ซับซ้อนแต่ว่ามันก็จะมี ศัพท์เฉพาะเยอะอยู่เหมือนกัน พวก แร่เงินแร่ทองรัตนะธาตุอะไรเงี้ยต้องไปจำศัพท์ครับ เช่น สุวรรณพีชะ แร่ทอง อะไรพวกนี้นะครับ ตัมพะโลหะพีชะเนี่ยครับ แร่ทองแดงอันนี้ ลองจำเงิน ตรงนี้แต่งไม่ยากแต่ว่าก็ต้องจำศัพท์เฉพาะในการ ในการแต่งนะครับ แล้วก็มีมาตรงนี้ตรง ตรงคาถาตัด คือเป็นตรงนี้ก็เป็นพุทธพจน์ ตรงนี้สีที่ไฮไลท์สีแดงก็ต้องไป กำหนดจำมีศัพท์เฉพาะคืออายตนัง บ่อเกิด ข้อหนึ่งร้อยแล้วท่านก็ตัดคาถา ศาสดาก็ตัดคาถาเหล่านี้คาถา เป็น สมบัติที่เกิดขึ้น จากบุญทั้งหลาย นี่ก็ไม่น่าจะเปอร์เซ็นต์ในการออกน้อยแต่ว่าเราก็ไปศึกษาศัพท์ที่น่าจำนะครับ ก็แค่อัด แค่อัดก็จะแก้คำต่างๆในคาถา ครั้งที่ เก้านี้ก็มีตรงที่น่าออกก็คือเก่งที่สองครับ เก่งที่สามนี้ก็เปอร์เซ็นต์ออกน้อยเพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยมีที่กินเท่าไหร่ มีแต่ศัพท์ที่ยาก ก็เพื่อนๆก็ลองไปอ่านแล้วก็ฝึกเขียนตามเอกสารที่ประกอบมา แล้วก็ฝึกเขียนกันดูก็น่าจะพอทำให้เราคุ้นเคยกับศัพท์มากขึ้น แล้วก็ชำนาญในการแต่งมากขึ้น ครั้งที่เก้านี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งที่สิบครับ